โอ้ยนี่วันอ๊ะ เฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายฉันโอ้โหฉันตกใจ Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Hardcore มุ้งมิ้งนั่นเองนะคะวู้ฮู้ฮัลโหล ในที่สุดก็กลับมาแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ iron golem เองนะคะ เพราะว่า iron golem ของ เอ็น พี ซี เนี่ย ก็คือคิดว่าเราเป็นศัตรูนะคะ ก็เลยจะทำร้ายเรานะคะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปในนั้นอีกแล้วนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนรกกันนะคะ เพราะว่าทำประตูนรกไว้ แต่ว่ายังไม่กล้าลงไปนะคะ กลัวตายเนาะ <laughs> เพราะว่าเราเล่น hardcore นะ ก็แบบกลัวลงไปแล้วแบบตายเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะสร้าง iron golem ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้ block of iron ใช่ไหมแล้วก็ ใช้หัวฟักทองใช่ไหมคะ ถูกหรือเปล่า เขาคงไม่ได้เข้าใจผิดใช่ปะ ไม่นะ เขาไม่ได้เข้าใจผิดนะ นี่ สูงเกิน เออ โอเค ได้มาแล้วค่ะ iron golem ของเรานะคะ ไหนเขาไปไหน เอ้ย เขาก็เดินอยู่แถวนี้นะคะ โอเค <laughs> น่ารัก ลูกแม่ อยู่แถวนี้นะ ป้องกัน เอ็น พี ซี ดีๆด้วย เราไม่กล้าเข้าไปอันเนี้ย กลัวมันตีอะ ต้องลองดูนะคะว่ามันจะตีหรือเปล่านะคะ ตีเปล่าอะ ฮัลโหล เฮ้ยกลัว เอ็น พี ซี ออกไป อย่าอยู่แถวนี้ iron golem จ๋าคืนดีกันนะ นะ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  แตงจ๋า ตีปะเนี่ย ฮัลโหล ตีปะ ตีเขาเปล่า เขาคืนดีกับเตงแล้วนะ เฮ้ย สงสัยแบบเราอยู่บนม้านะคะ มันก็เลยไม่ตีหรือเปล่า หรือว่ายังไม่เห็น ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ถ้าวิ่งมาขนาดนี้ พี่ขวัญว่าตีแน่นอนค่ะ <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ อ้าว แล้ว iron golem เราหายไปไหนแล้วเนี่ย อืม มาอยู่นี่นะคะเนี่ย เฮ้ย อย่าไปไกล อยู่ในรั้วหน่อย <laughs> จริงๆ เราอยากให้เขาไปอยู่ข้างในกับ เอ็น พี ซี มากเลยนะคะ แต่ก็นะ ทำไงดี เอาไปอยู่บ้านดีไหม ตามฉันกลับมาบ้านนะ เจ้าหนู มานี่เร็ว เจ้าหนูไปอยู่บ้านเร็ว ไปอยู่ในบ้านนะ มานี่มานี่ เออ มานี่มานี่ อ่ะ เข้าหน้าบ้านไว้แล้วกันนะ เออ อยู่เนี่ยแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปนรกกันดีกว่านะคะ พร้อมแค่ไหนเนี่ย จริงๆก็ไม่ค่อยพร้อมนะ กลัวตายเหมือนกันนะ แต่ก็ลองไปดูนะคะ โอเค น่าจะไม่อันตรายเท่าไหร่หรอกมั้ง โอเคค่ะ เอาบล็อกหินมาแล้วนะคะ ปะ ลุยกันเลยดีกว่านะคะ ไปนรกกันดีกว่านะ โอ๊ย กลัว อันนี้มัน hardcore นะ ทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะ ไปแล้ว เข้ามาแล้ว ถือดาบรอเลยค่ะ จังหวะนี้ กลัว โอเค โอ้โห มาที่ไหนเนี่ย เป็นดินหนืดนะคะ ตรงนี้ อุ้ย เจอปราสาทเลยอะ โอ้ my gosh อะไรมันจะดีอย่างนี้ แป๊บนึงนะ ขอปัก torch ก่อนนะคะ โอ้นรก เฮ้ย โชคดีแบบว่าเจอปราสาทเลยอะ เป็นอะไรที่โชคดีมากอะ เดี๋ยวเราจะไปลุยปราสาทกันนะคะ โอเคพอนี่เราบินกันดีกว่าเนาะ ถือดาบด้วย น่ากลัว โอเคมาแล้ว มีแก๊สไหมคะแถวนี้ เฮ้ย ยังไม่มี แถวนี้มีบล็อกคอชนะคะ เฮ้ย บล็อกคอชเหรอเนี่ย สวยมากอะดูดิ ขอลองขุดหน่อย ใช่คอชใช่ปะ อ่า จริงด้วยค่ะ เป็นบล็อกคอชนะคะ อู้ แต่จริงๆคอชที่บ้านเราก็มีอะนะ <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรนะคะ เจอไฟ เจอไฟ ขอไฟหน่อย อ่า ชุบ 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 ไปแล้วนะคะ ปราสาทของเรา มี skeleton อยู่หนึ่งตัว ยิงไป ได้ไหม ยิงไม่โดนค่ะ โอ้โห ดูเขาสิ สวยมากค่ะบิน สวยเหรอ เดี๋ยวนะ ธนูมันตกนี่หว่า ไม่กล้าสู้อ่ะ ธนูของเรามันเป็นธนูเพชรอ่ะ อุ้ย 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 เกือบตายแล้ว เมื่อกี้ อีกทีนึง โอเค ตายไปแล้วค่ะ มีอะไร drop หรือเปล่า ไม่รู้มองไม่เห็น ไหนลองไปดูซิ อึช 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 มีแท่ง blaze ตกมาไหม โอ้ย ไม่มีค่ะ นี่ มีแต่ อี เอ็กซ์ พี ค่ะ โอ้ไรแวะ พั่ว ยิงหัวแตก ยิงให้หัวแตกไปเบย <laughs> เฮ้ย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  ได้ยินเสียงแก๊สนะคะ แก๊สอาจจะอยู่แถวนี้ละมั้ง เออเก็บโพนี่เข้ามาก่อน เราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห ทางไกลมากค่ะ โห น่ากลัวดูดิ ยิ่งเดินยิ่งมืด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ได้ยินเสียงเบรด ว้าย ตรงหน้าฉันเลยเนี่ย <laughs> อย่า อย่ายิงลูกไฟมา ฉันกลัวแล้ว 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 อีกตัวหนึ่ง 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 เออ ตายไปซะ หุย แท่งเบส ได้มาแล้วค่ะ โอ้โห ได้มาแล้ว ยิงไป ยิงไป ตายไปสิ ตายไป ตายไป อุ๊ย ตายไป โอ้โห ธนูหมด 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 จังหวะนี้เราต้องบวกแล้วค่ะ ธนูหมด อืม อู้ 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 เดี๋ยวนะ hardcore hardcore ไฟไหม้ โอ้ย โอ้ย อันตราย อันตราย เฮ้ย นี่ไงธนูมันเด้งกลับมาใช่ไหม โอเค ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ อุ้ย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  อ้าย อย่ายิงมา อย่ายิงมา อย่า ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่ ไม่ น่ากลัวมาก โอเค โอเค มันตายไปแล้วค่ะ โอ้ย มันอันตรายมาก ว้าย ตัวนี้ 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 อันตราย อันตราย โอ้ my gosh โอ้ ตรงนี้ก็มา ตรงนู้นก็มา โอ้โห อย่า อย่า อย่าตาย โอเค โอ้ย อย่าตายค่ะ ต้องรักษาตัวก่อน โอ้ย หุยธนู ตอนนี้เราเหลือธนูแค่ไม่กี่ดอกแล้วนะคะ ในกระเป๋าเรามีธนูไหม มีธนูธรรมดาอีกแปดดอกนะคะ โอ้ my gosh อันตรายมากค่ะ จังหวะนี้นะคะ ต้องรอรีเลือดก่อนนะ ไหนโผล่หัวไปดู <laughs> ไปไหนกันหมดแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เลือดเรากำลังจะเต็มนะคะ เฮ้ย อันตรายจริงๆเลย เห็นไหม เห็นไหม ฉันเห็น ฉันยิงไปแล้ว ตายแล้วค่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เอ้ย ยิงไม่โดน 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 อันนี้ธนูธรรมดาแล้ว ธนูธรรมดาแล้ว ยิงไป ว่าไง ว่าไง อยากจะเคลียร์ใช่ไหม อุ้ย โอเคเลย โอ้ ได้เพิ่มมาอีก สองแท่ง อุ้ย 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 ระยะประชิด ไม่นะ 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 อุ้ย อันตรายมาก โอ้โห เดินออกมาแบบนี้เลยเหรอ เออ นี่แน่ ว้าย ใกล้ ใกล้มาก ใกล้มาก โอ้ โอ้ my gosh อุ้ย โดนตีเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย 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 เอ้า ชิบหายแล้ว ต้องตีแล้ว โอเค เฮ้ย มาสิ แน่จริง แน่จริง มาเลย มาเลย โอเค จะมาอีกใช่ไหม จะมาอีกหรือเปล่า มาสิ เอาดาบหวดเลยดีกว่า อย่าไปกลัว อุ้ย กลัวก็ได้ <laughs> กลัวแล้ว หนูกลัวแล้ว อย่าทำอะไรหนูเลย อ้าว อ้าว เขายิงใส่กันเอง อ้าว อ้ ว อ้าว มองไม่เห็น ไหนไหน ใครทำอะไร ใครทำอะไร ใครทำอะไรฮะ ใครทำอะไร โอ้ย อันตรายมากค่ะ น่ากลัว <laughs> ตอนนี้ได้มาเจ็ดแล้วว่ะ โอ้ my gosh เป็นแหล่งฟาร์มที่ดีมากค่ะ ไหนเกิดมาอีกแล้วเหรอ เกิดมาอีกแล้ว เกิดมาอีกแล้วเหรอ ไม่หรอกแป๊บ <laughs> เดินมาสิ แน่จริงก็เดินมา อุ้ยฉันไม่กลัวเธอหรอก เดินมาดิ ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> อุ้ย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 ฉันอยู่ตรงนี้น่ะ เดินออกมาสิ แน่จริงก็เดินออกมาเลย วู้ฮู้ เดินออกมา อุ้ย หูย ลูกไฟ ลูกไฟ เอ๊ะ อย่ามายิงไฟขู่เลย แน่จริงก็เดินออกมาดีกว่า อุ้ย สามตัว สามตัว อุ้ย อุ้ย ถ้าไม่หลบเมื่อกี้จะโดนไฟได้เนี่ย ออกมาสิ ฮ่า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  โอ้ย อุ้ย โอ้โห มาแล้วค่ะ โอ้ โอ้ย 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 ไฟ ไฟไหม้ ไฟไหม้ โอ้ย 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 เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด อ้าย โอ้ย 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 ดับสักทีสิไฟ เราต้องรีบ เราต้องรีบฟัน ฟันให้ตาย ว้าย ลูกไฟมา <laughs> เดินออกมา เดินออกมา โอ้โห นี่จะได้สิบแท่งแล้วนะคะเนี่ย เดินออกมาค่ะ เดินออกมา อ้าว ยิงกันเองเหรอ <laughs> ยิงกันเองค่ะ อ้าว เกิดการยิงกันเอง อ้าว อ้าว ยิงกันเองแบบนี้ก็สวยสิ อุ้ย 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 อีกตัวหนึ่งอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย โอ้ย เจ็บนะ โอเคค่ะ น่าจะพอแล้วนะคะ สำหรับแท่งเบดลอชนะคะ โอ้ย มาทำไมไม่เอาแล้ว <laughs> เพราะว่าได้สิบแท่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปสำรวจที่อื่นกันดีกว่านะคะ ต้องหาปราสาทที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยมันเป็นแค่ทางอะ ปราสาทที่มันใหญ่กว่านี้อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย อยู่นู้นไง เฮ้ย เจอสักทีเนาะ เฮ้ย หาตั้งนาน โอเค มาลงตรงนี้ดีกว่า คือมันมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ โอเคค่ะ ลงไปข้างล่างนะคะ โอ้ย มืดจังเลย โอ้ เจอแล้วค่ะหวาดของเรา นี่ โดมาเลย อื้อ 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 ใช่แล้ว เราจะต้องเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ฮึบ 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 จริงๆข้างนอกมันก็มีนะ <laughs> จะมาข้างในทำไม ก็ไม่รู้นะคะ เอาไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอามา โอเค เราจะได้มีห้องปรุงยาแล้วนะคะ ทำไมตรงนี้มีทอชอ่ะ เอ้า ทอชเรานี่หว่า โห มันเดินมาใกล้แค่เนี้ย คือแบบเรามองไม่เห็นน่ะ แย่มาก <laughs> อุ้ย อุ้ยนี่วันอ๊ะ อ๊ะเฮ้ยอย่าอย่าทำร้ายฉันโอ้โหฉันตกใจ โอ้โอ้ my god ติดพิษติดพิษติดพิษไม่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 กินแอปเปิลแป๊บ โอ้ยน่ากลัวมากค่ะเมื่อกี้คือแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยพี่ขวัญก็ตกใจขอบรรจุธนู ธนูมีแค่สามนัดเนี่ยแหละ จะฆ่าแกโอ้ โอ้โหนัดเดียวตายเลยค่ะ <laughs> magma cube โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งเพราะว่าปกตินรกก็มีประมาณนี้นะคะเราก็ได้แท่ง blaze มาแล้วแล้วก็ได้หวาดมาแล้วนะคะก็สามารถปรุงยาได้แล้วนะคะอันนี้อะไรอะ magma cream ใช่ปะ อ๋อต้องใช้ slime ball นะคะแล้วก็ใช้ blaze powder โอ้ยก็มีแล้วนี่นาไม่น่าจะต้องการอะไรในนรกแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้แท่งปรุงยานะคะโอ้ยชิวๆแล้วแหละโอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับไปทำห้องปรุงยากันเลยดีกว่านะคะไปะกลับบ้านกันดีกว่านู่นไงจุดบ้านของเราเราต้องกลับอ๊ะ อุ้ยบักหินบักหิน อุ้ยตกใจ โอ้เมื่อกี้คือสะดุ้งเลยอะโอ้ย ใจหายใจคว่ำ <laughs> โอเคค่ะจุดบ้านของเรานะคะมาถึงแล้วโอ้ยระวัง <laughs> โอ้ยขี่โพนี่แล้วมันไวอ่ะมันชอบบินขึ้นแล้วก็แบบติดหินน่ะต้องระวังนิดนึงนะคะโอเคกลับบ้านกันชุบ กลับบ้านแล้วโอเค ถึงบ้านแล้วค่ะอุ้ยมืดตึ๊ดตือ มืดตึ๊ดตือต้องรีบเข้าบ้านน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว <laughs> แมวเอามาไล่ creeper นะคะอยู่หน้าบ้านเลย <laughs> โอ้ยกลับเข้าบ้านแล้ว ปลอดภัยค่ะ กลับมาครบสามสิบสองนะคะ <laughs> กลับมาครบทุกประการนะคะถือว่าดีมากเลยค่ะโอ้ย Nether brick Nether brick นี่ดำมากเลยเนาะ โอเคเก็บบล็อกนี้ไปก่อนนะคะนอนก่อนแล้วกันนะคะไม่แน่ใจว่าจะทำห้องปรุงยาไว้ตรงไหนดีอะต่อบ้านออกมาตรงนี้ได้ไหม <laughs> ต่อมาฝั่งนี้ได้เปล่า ต่อไปฝั่งไหนดีคะเนี่ย ต่อไปตรงนี้ได้ไหม <laughs> โหยกำลังดีเลยไม่ก็ตรงนี้ดีกว่า เราจะได้เดินออกไปง่ายๆนะคะโอเค ตรงนี้ก็ได้ค่ะต่อไปเนาะเป็นห้องปรุงยาของเรานะคะ เดี๋ยวขอไม้ก่อนเป็นบ้านแบบต่อเติมนะคะ ต่อไปเรื่อยเลย <laughs> อึช ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ดีไหมคะเพราะถ้าเกิดเราทำอีกบล็อกหนึ่งมันก็ บังวิวทิวทัศน์อ่ะเออเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันค่ะวางกำแพงเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้มีแบบกระจกนิดนึงแล้วกันนะ จะได้ดูดีเนาะโอเคค่ะมาครับแท่งปรุงยากันดีกว่านะคะนี่ทำแบบนี้เลยแล้วก็ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราจะทำสองเครื่องนะคะแท่งปรุงยาของเราปึ๊บอ่าได้มาแล้ว สองอันนะคะ วู้ฮู้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำโคมไฟกันดีกว่านะคะ ต้องใช้นี่เลยสีขาวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพวกหินแปลกๆนะคะ แล้วก็หินธรรมดานะคะ โอเค ทำกันเลยดีกว่า ฟึบ ฟึบ นี่ แล้วก็หินแปลกๆค่ะ แล้วก็หินธรรมดาแบบนี้ ฟึบ ได้โคมไฟมาสองอันนะคะ โอเค ขอขึ้นไปลองวางดูก่อนแล้วกันเนาะ มาแล้ว ขึ้นมาวางกันก่อนนะคะ วางไปค่ะ นี่ วาง ฟึบ ฟึบ อ่า แล้วก็โคมไฟของเรานะคะ จะวางไว้ ข้างๆแบบนี้ โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็แท่งปรุงยาของเรานะคะ วางไว้ เออ อ้าว อ้าว เหลือที่ว่างตรงกลางนะคะ ทำแท่งปรุงยาอีกอันดีกว่า <laughs> น่าจะเท่เนาะ โอเค แท่งปรุงยาอีกหนึ่งอันนะคะ ฟึบ ชุบ อ่า มาแล้ว อุ้ยเท่ อึ๊บ โอ้โห อลังการมาก บอกเลย <laughs> บ่อน้ำ infinity นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ อึช อึช อึบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ทำกล่องดีกว่านะคะ นี่ทำกล่องมาหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดไปถึงขั้นไหนดี เอากล่องแล้วก็วาง iron ไปค่ะ ฟึบ กลายเป็นกล่อง iron วางกล่อง iron ไปแล้วก็ใส่ทองเข้าไป กลายเป็นกล่องทอง ต่อไปกล่องเพชรทำไง วางกล่องทองไปนะคะ เพชรสองก้อนค่ะ แล้วก็นี่ นี่ โอเค ได้มาแล้วกล่องเพชร วู้ฮู้ กล่องเพชรของเรามาแล้ว กล่องเพชรได้จะใส่ของได้เยอะมาก เราจะวางตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน อ่า หู กล่องแบบเบ้อเร่อเท่อเลยอะ ปลูกมันตรงนี้แหละ ข้างบ้านเลย <laughs> นี่ ข้างบ้านเลยนะคะ ปลูกหวาดกันข้างบ้านกันเลยทีเดียว ชึบ อ่า เอามาปลูก เอามาปลูก ไหนปลูกซิปลูก อ่า ปลูกไป ตรงนี้เราต้องขุดออก จึ๊บ ปลูกไป ปลูก เออ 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 อ่า เขาเรียกว่าสวนใกล้บ้านค่ะ <laughs> ประหยัดการเดินทางนะคะ แบบว่าอยู่ใกล้ๆบ้านจะได้สะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ ความสะดวกสบายนะคะ สวนใกล้บ้านค่ะ <laughs> ปลูกเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อย ประตูเป็นประตูกระจกธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเค ฟึบ วางไปเสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ ห้องปรุงยาของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ part หน้านะคะ เราค่อยมาปรุงยาให้ดูกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่ขวัญด้วยนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ